สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับท่านพบกับผมสกินะทีวีครับในเกม Minecraft Pocket Edition Version ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ Alpha Build หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็มาสร้างเซฟเลย ผมจะตั้งชื่อว่า ขึ้นมา ขึ้นไป C O R R R E O L A C O R D Record หนึ่งนะครับอ่ะโอเค Let's go Let's go แล้วก็มาเกิดในแดนโอ เค อ๋อ จึ๊บ เป็นสกินที่ผมทำขึ้นมาเล่นๆนะครับ อ่า ดูด้านหน้าเข้าไป กดผิดมัน ไม่ โอเค โอเคขั้นตอนแรกของการเล่น Minecraft คืออะไร การตัดไม้นี่แหละครับ ถ้ามีไม้ทุกอย่างก็จะมี อะไรประมาณนั้น โอเค ตัดไม้ไปกันเลย เราก็ตัดไม้ไปเยอะๆเลยนะครับ อืม ไม่ แหลกเกินครับตะกี้ โอเคฆ่าหมูสักตัวนะครับ เผื่อแบบหิวอะไรประมาณนี้ โอ้ยอย่าวิ่งเยอะอ้อแบบไม่โหลด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มันจะวิ่งอะไรนะครับ โอ้ยวิ่งจากนี้นะวัวตาย โอเคอย่างนั้นก็ได้เนื้อมันละสองเนื้อสองชิ้นนะครับ มาตัดไม้กันต่อนะครับ เฮ้ย เครื่องอะไรสักดูแป๊บนึงครับ ดูกันว่าตอนนี้ใครลงคลิป พีเอ นะครับก็ลงน่าจะไม่ช้าภาคพาร์ทสี่นะครับ โอเค ตัดไม้ ตัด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  แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการหาหินนี่แหละครับ โอเค จะย่อทำไมนี่เนะ อืม จึ๊บ ครับ ก็ครับโต๊ะครับ ก็อยากสุภาพสุภาพนะครับโต๊ะครับ ถุย โอเค อืมแค่นี้ก่อนกัน ไปหาหินตรงไหนดี ตรงนู้นละกัน ไกลไปแกะ ว้าว ครบแล้วสามตัว ฆ่าแกะก่อนเลย อ๋อตกตาทำไมไอ้แกะปีน ขึ้นมา ขึ้นไม่เป็นนั่นนะคะ กระจอกแกะคิดจะเข้า อืม แกะแมว แมวไอ้แมวโอ้แคท you know แกเองก็ต้องตายไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง เออชนมุมไปไป เป็นไง จะลงน้ำก็ลง โอเคอ่ะอ่ะชนแก้วละ ดูอีกอันหนึ่ง ตกใจนะหมดนึกว่าไม่ได้โถ เอาแล้วเราจะมาเอาหินแล้วเราทำอะไรเนี่ยโถเอ้ย ช้า เฮ้ยนี่มัน มันไม่ใช่หิน นี่มันเคล เออบอกจะบอกไว้อย่าง ครับใครที่อยากจะเล่น ศูนย์จุดสามจุดศูนย์ ตอนนี้ ว่ามันยังมีบั๊กเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับการขุดอะไรพวกนี้มันมีบั๊กอยู่ ครับนี่ดูดิดูดิ เช่นแบบ ต้น อะไรประมาณนี้ครับ ดูทะลุได้นี่ไงเป็นไง ไงยอดไปเลยใช่ไหมครับ อะไรประมาณนี้ทะลุไปอีกอ่าอันนี้ไม่ติดโอเค เก็บไปแล้วโอเคเราจะเก็บ เอ้ยเคไม่ใช่เค เอาไอ้ หินที่ pickaxe จาก pickaxe ไฟฟ้า โอเค แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ด้วย แบบนี้เลยนะครับ จะขุดให้หมดไปเลยขุดให้พังไปเลย เยี่ยมเยี่ยม บั๊กอีกแล้วนะตะกี้ เป็นไงก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไม่ค่อยรู้สึกปลื้มเท่าไหร่ อ๋อเย่ วิ่งกลับกันเถอะ จากนี้จะจะพังแล้วเอาเอาให้มันพังๆไว้กันนะ โอเค กลับกันเลยเอาตัวคาไปนู่น โอ้ยเกือบหาย นะครับ แล้วก็ โอ้ยออกไป อันนี้ก็ทำอีกอันหนึ่งอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ก็เลยนะครับ โอเค ลองก็ ผมขุดดินผมจะขุดดินทำไม คำตอบก็คือ ไปฟังกันดีๆนะครับ ดูดิ โหแล้วแบบว่ามันอ้า ลงไปสำรวจกันเถอะครับ เจอของที่อยากได้ เอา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  pickaxe ผมล่ะ นี่เลย จะคาบ pickaxe แต่ดันไปคาบ shovel อะไรของมันเนี่ย เจอ อืม shovel ทำไมวะเนี่ยสองอัน ปวดกระบาล โอเค ก็ดีนะครับ อะไรประมาณนั้น โอ้ยตกชิบหายแล้ว ขึ้นเลย ผมนี่ขึ้นเลยครับ ไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ยโอ้ยขึ้นมาจัง โอเคนะครับ เอาเอาตัวคาปะ เฮ้ยตัวคาปหายมันฝั่งนู้นนี่หว่า โอ้ยเอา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  อ๋อมันทำเดินได้นี่หว่า โอ้ยไม่รู้จะขุดทิ้ง บล็อกเดียวครับ โอ้ยตกจังเลย เออเอาดินกบดีไหมเนี่ย อืม แล้วก็ ไก่อ่อนนะครับ ดมทักควาย โอเคเราก็จะขุดตรงตรงนี้ให้หมดไปเลย ก็จะได้สร้างบ้านดินแบบ ประหยัดประหยัดประมาณนี้ แล้วก็ต้นไม้แบบนี้ก็ขี้เกียจตัดแล้วนะตัดนานใช้ได้ ทำแบบบ้านดินแต่ไม่เสร็จ โอ้ยบักจัง ผมก็เบื่อนะครับประมาณนี้ แต่ที่มันดีเพราะว่ามันจะมีพวกทวิตซอส แผ่นเหยียบแล้วก็นี้ตามไปตามมาครับแต่ว่า ไม้มันก็ยังไม่มา น่าจะประมาณ ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ แบบเวอร์ชันเต็มเลยประมาณนั้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมเพิ่งได้มานะครับ ชึบชึบชึบ อ้อย มาเกินชุดแล้วนี่ ไม่เป็นไร ยู เอ็น บี ไปเลย โอเคเราจะสร้างบ้านตรงไหนดีครับ เอาสองชุดแล้วกันนะมา เกินมาหนึ่งบล็อกให้ครับ เกินมาหนึ่งบล็อก สองบล็อก สองบล็อกโอเค นะครับคืนนี้เราก็จะนอนตรงนี้กันเลย คิวสี่แอดแม่ตัดไม้สักต้นหนึ่งพังๆ ตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินนะครับ ว้า ว้า น่าจะนอนได้แล้วมั้งเนี่ย ชึบปั๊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 บ โอเคก็ ย้ายถิ่นฐาน ก็ตัดไม้กันสักนิดนะครับเผื่อแบบทำของ ทำกรงทำกล่องอะไรพวกนี้นะถึงไม่มีไม้มันจะสวยเอาอะไรประมาณนี้ อืมเพิ่มอะไรอ่ะ เอาเข้าไป แต่จริงๆนะครับพอมีบั๊กแล้วมันรู้สึกเกมน่าเบื่อไปเลยประมาณนี้ แบบ ความรู้สึกมันเกมกากๆประมาณนี้นะแต่จริงมันเป็นเกมที่สนุกนะครับ โอ้ย เราจะพอแล้วเนาะ ไปออกเถอะ กำลังจะบอกว่าเดินทาง แต่ไม่มีอาหารมันหมายความว่าอย่างไร วิ่งไม่ได้ ทำดีทำดี โอเค เรารอเขาเนื้อสักแป๊บนึงครับ ถ้าไม่ผิดหนึ่งบล็อกไม้เผาสองชิ้นหรือเปล่าไปดูนะผมใส่ไปก่อนสองบล็อก เผื่อมันจะไม่พออะไรประมาณนั้นนะครับ ได้มาแล้วก็กินโอ้ย อืมเกือบยากประมาณนี้ หยิบเริ่มมาก็จะกินมา อ่ะ เวนกรรม อืม งาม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  ไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับไป ทุบ ทุบ โอเค ย้ายถิ่นฐาน ย้ายถิ่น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  ผมจะไม่เข้าไปเขตนั้นเพราะว่ามันไม่สวยเท่าไหร่ อะไรประมาณนั้นนะครับ มันเป็นชูการ์เคน ดูสิแม่น้ำมันเขียวเขียวอะไรประมาณนี้ รู้ความรู้สึกแบบนี้ดีเราจะเข้าไปทะเลทรายต่าง ดีไหมก็ไม่น่าดีเหมือนกัน มันไม่ใช่แบบทะเลทราย มันเป็นทะเลทรายมันอะไรมันเป็นทะเลทรายเล็กๆแค่นั้นเอง นะครับ อืม นี้ก็จะเก็บสามตัวพอจะทำเตียงได้เลยนะครับ แต่เราก็ไม่ครับว่าเราได้แล้วนะครับเตียง ต่อไปเราฆ่าแกะอีก เฮ้จะที่ไหนนะ แล้วเก็บไปก่อนค่อยฆ่านะครับเพราะว่ามันไม่ดีอะไร มานัดอ๋อ ตรงไหนดี ไม่มีทำอะไรมาเหมาะเลยยังไงฟ้าเฮ้ย เนี่ย แบบไม่โหลดมันก็ไม่ดีอย่างนี้แหละครับ ยอมแบบแบบที่โล่งๆแล้วกลับไปที่เดิมดี กลับที่เดิมดีอ่ะ เพราะว่ามันรู้สึกแบบโล่ง ไม่รกลูกหูลูกตาเหมือนแบบอื่นๆนั้น ประมาณนี้นะคะมันจะเป็นที่โล่งๆเลย แบบนั้นแหละแต่ว่าผมจะย้ายทำไมก็ไม่รู้ ไอ้ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยจริงๆจริงๆเราตรงนี้ก็ได้มีต้นไม้เยอะด้วย ติดกับทะเลทรายด้วย แต่ไม่เอามันหลายชั้นเกินนะครับ ก็สร้างมาตรงแถวๆนี้อีกไหม อะไรประมาณนั้น ให้ตรงนี้น่าจะดีฮะ แค่มาปักตรงนี้เลยกัน วาง โอ้ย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  วางผิดเลย ไอ้โชว์อ้ายวางผิดอีกแล้ว เซ็ง นี่ ขนาดตัวครับยังบังครับลองคิดดูกันเองครับ ว่าถ้าเป็นคนคงจะเล่นไหมอะไรประมาณนี้ โอเคเราก็ได้ดินมาแล้วแล้วก็ มาแบบเลย ผลออกแบบ พูดถึงออกแบบผมก็ยังไม่ได้คิดแบบเหมือนเลยนะครับ ผมจะเอาเจ็ดคูณเจ็ดอะ แล้วก็แบบทางทะลุสองฝั่งอะไรประมาณนี้ ครับ ก็ หนึ่งสองสามเว้นแล้วก็ อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็หนึ่ง สองสาม ใช่ไหมแล้วก็ อย่างนี้นะครับ ใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้เลยนะครับ ใช่ไหม สามสี่ห้า เจ็ดอันนี้จะแปด อะไรประมาณนี้ไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วเราก็วางทางตรงนี้สักนิดนึง อือฮึ อือฮึ เอาผิดทาง อือ ก็วางสี่คูณสี่ วางแค่นี้พอ หนึ่งสองสาม สี่วัวบ้างอยาก อยากตาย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 เอาวิ่งวิ่ง อย่างนี้วิ่งอย่างนี้เราวิ่งหา ตะกี้ยังมากลัวลูกหูลูกตาอยู่เลยหนึ่ง สองสามสี่ห้า แล้วก็อย่างนี้อีกวักหนึ่ง จึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ตึ๊บค่ะโอเค ก็จะกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วทันทีทันใดนั่นเอง อือหือแล้วย่ามันก็ขึ้นทันทีทันใดจริงๆแหละ โอเคครับเราก็มาทำ แบบหนึ่งสอง และหนึ่งสองหนึ่ง ใช้ดินให้มันละเอียดที่สุดครับ จุ๊บ จุ๊บ อ่าไหนใครบอกว่าชิปวางบล็อกไม่ถึง ไหนใครบอกว่าชิปกระโดดไม่ไกล ใครว่าครับผมนี่จะบอกเอง อืม อืม นี่จะเกตอ่ะ สองชุด สงสัยต้องไปเอาเพิ่มแล้ว ไม่น่าพอจริงๆด้วย What the heck โอเค ไปแล้วก็วางไว้หนึ่งสองสี่ห้า แล้วก็หกอะไรประมาณนี้ ครับแล้วก็ได้โครงบ้านแล้ว เฮ้ยฝั่งนู้นไม่เสร็จนี่หว่าลืมเลย นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง กระโดดทำไมอ้อไปแล้ว โอ้ย ชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ ผิดสูงเกิน เอาชึบชึบชึบ ชึบชึบ โอเคแล้วก็วิ่งไปตรงโน้นค่ะ จึ๊บ ไปตรงโน้นอีกทีหนึ่ง จึ๊บ จึ๊บ ถึงไหม ถึงนะครับอ่ะ ก็ ลาก โอ้ยเกินแล้ว หมดเลยจริงๆนะครับที่มันยางยากนะครับแต่มันมึนๆด้วยนะครับรู้สึกว่าเกมจะบั๊กแล้ว วางบล็อกรัวทีไรบั๊กทุกที อย่างนี้กับแรงกับโอเค โอเคครับแล้วก็ วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มา ผมกะว่า จะตกแต่งบ้านนะตรงนี้พุทธลังน้ำตรงนี้ก็เป็นชูการ์เคน แล้วก็ สีขาวที่ยังเว้นไว้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ยังไม่ได้คิดเลยนะครับ อืม แต่พูดไปก่อนเผื่อๆมาเลยเพราะว่าเรายังไม่มีเหล็กใช่ไหม สิ่งสำคัญของเรานี่แหละยังไม่มีเหล็กเลยฮ่าฮ่าฮ่า เศร้าโศกเสียใจ เราจะเอาตัวสี สีขาวอ่ะมีไหมสีนี้ไหม เจอแล้วครับอืม นะ งอ ครับ อ๋อหิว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  หิวอีกแล้วนะครับกินเนื้อแอปเปิลมาดีกว่าก็กินสิครับงานนี้รอทำไม รออะไรและรอทำไมโอ้ยโอ้ยกินแอปเปิลติดพิษหรือวะ ไม่รู้เลยเนี่ย แอปเปิลติด หนึ่งสอง ครับอย่างนี้เลย นี่ประตูที่สวยงามครับ อ๋อวางตรงนี้เนี่ย ละ เราก็จะจากลากันตอนนอนครับ อืม เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ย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 อะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะ เดี๋ยวนอนก่อนแล้วก็จากลาไปกันครับปะ มาก็ยังอยู่เลยสบายสบาย เชิบเชิบไปเลยนะครับเฮ้ย เราสร้างบ้านให้เสร็จเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเราสร้างบ้านให้เสร็จเลยดีกว่าแล้วค่อยจากลากัน ก็จะวางตรงนี้แล้วก็ ห้า หก หนึ่งสองสามสี่ ขาด ขาดสิบแปด ว่า ไม่ใช่ขาดเยอะกว่านั้น ขาดประมาณสามสิบได้ถุย ขาดยี่สิบกว่า ขุดไปสักยี่สิบห้าแล้วกันนะครับเผื่อมันจะไม่พอ ยี่สิบหกใช่ไหมยี่สิบสองดิ อ๋อ เอ็ด สอง ยี่สิบสอง โอเค โอ้ยโอ้ย นี่ละโอ้ guy you're very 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 good guy thank you very much นี่คือว่า ฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบ ห้าหก เจ็ด หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สองสามสี่ อ่าบ้านเราเสร็จไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ อ่า อีกแค่นิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้นแล้วเราเข้ามาตกแต่งกันต่อหนึ่ง สองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสามสิบห้า ใช้แค่ประมาณออกไปก่อนสิบห้าบล็อกนะครับ โอเคแล้วก็กดอีกนิดนึงสิบห้าบล็อก ห้า หนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ ห้า เกินมาหนึ่งนะครับ จึ๊บ จึ๊บโอเค ใช่แล้วก็ติดไฟสักหน่อย โอ้ยบล็อกที่หลักถึงสวรรค์ไปเลย อ้าว ดี โอเค โอเค ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบกันด้วยแล้ว วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครชอบ คนที่ชอบคลิปนี้ก็ กด subscribe กดแชร์ครับถ้าอยากมีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้นะครับที่อยากให้ดูเป็นยังไงครับก็กดแชร์ครับ แล้วก็อยากติดตามต่อไปก็กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you again ดาดาเฮดชาลาเฮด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 ชาลาเฮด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 ชาลาบ๊ายบาย